เข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น Porsche นะครับ Cayman นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ สีขาวเบาะแดงนะครับ หายากมากนะครับคันนี้ แล้วก็ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนสี่เส้นเลยนะครับ รถใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ออกโชว์รูมเซ็ตพอยต์นะครับ <coughs> หล่อๆเลยนะครับ ราคาดีมากนะครับ สี่ล้านเก้าเก้า เท่านั้นด้วยนะครับ ให้ดูนะครับ วิ่งเพียง สองหมื่น กว่าโลเองนะครับ ซื้อมาจอดแล้วนะครับ เซอร์วิสที่สยาม เก้าหนึ่งหนึ่ง ตามระยะทุกอย่างนะครับ มีใบเสร็จครบทุกอย่างนะครับ ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนสี่เส้น นะครับ ให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะไปล้างนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่นะฮะ ไฟหน้าท็อปนะครับ ล้อท็อปนะครับ ดูนะฮะ ภายในแดงนี่แบบ หายากมากนะครับ คันนี้นะครับ แดงยันพวงมาลัยเลยครับ แดงยันคอนโซลเลยนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ออปชั่น เพิ่มเงินทั้งนั้นเลยนะครับ แดงไปถึงพรมข้างหลังรถเลยนะครับ ดูนะฮะ สวยมากนะครับ พรมพื้น เป็นสีแดงหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูนี่ฮะ เป็นสีแดงหมดเลย หายากมาก รถสภาพสวยมากนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ราคาดีมากเลยนะครับคันนี้